แล้วก็การปกครองสมัยนิโวนั่นก็คือสิ้นสุดแล้วจบแล้วนะคะ ก็มาเป็นแบบปัจจุบันก็คือลูกคนโตก็คืออ่าพระพิพิธ ลูกคนที่สองตวนกูไซนับอ่าตวนกูไซนับเนี่ยอ่าอ่าก็คือเชื้อสายของเจโบะหรือว่ากูมายานิงนะคะที่อยู่ข้างๆวังเนี่ยอ่าแล้วก็ลูกคนที่สามของนิโวอ่าก็คือตวนกูบะซออ่าตวนกูบะซอเนี่ยบ้านกูแยบ้านกูเรริยะที่ทำขนมผูกรักอ่านั่นคือลูกเจ้าเมืองแม่เขาเป็นลูกเจ้าเมืองคนที่สามส่วนลูกเจ้าเมืองคนที่สี่โตกูเฮงอ่าหรือว่านายบันเทิงอับดุลบุตรนะคะอ่าพอพี่ชายโตกูพระนี่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์น้องชายก็ได้รับอ่าเลือกตั้งเป็นสสต่อลูกหลานในนี้ส่วนใหญ่จะเป็นนักการเมืองสายการเมืองนะคะอ่าของสายของคุณบันเทิงมีใครบ้างลูกคุณบันเทิงก็จะมีอุโสอ่าคุณทวีศักดิ์ประธานแด็กซินที่เราเห็นอาคารเยอะแยะที่กนาทำงานเนี่ยอ่าก็คือลูกตัวกูเฮงนะคะมูลกูยอคุณทิพย์สัมพันธ์กูมะคุณบรรจงนะคะอ่าคุณบรรจงเนี่ยก็เป็นคุณพ่อสามีของครูนีเรานะคะอ่าแล้วก็ครูสมอกอ่าพี่อูมครูสารีอะไรพวกนี้ค่ะครูอเล็กอ่าน้องโบครูสกานาเรียอะไรเนี่ยเชื้อสายของตัวกูเฮงก็เป็นหลานเจ้าเมืองนะคะส่วนคนที่ห้าลูกของนิโวก็คือตวงกุยะตวงกุยะเนี่ยอ่ารู้จักนายกไหมคะลูก นายกยะหริ่งรู้จักไหมคะ อ่าชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรลูก
ผู้ชายตอบได้นะนักเรียนผู้ชายตอบได้
อ่าผู้ชายตอบได้นายกยะหริ่งคนดังจะตายชื่ออะไรคะ
นายกว่าชื่อเต็ม
ไซยิดอะไรพันตำรวจตรีไซยิดอันวะไซยิดอะไรคะ
ไซยิดอะไรลูก
อ่าไซยิดอันวานะคะไซยิดอันวาคุณแม่ท่านเป็นลูกเจ้าเมืองคนที่ห้าอ่าตรงกุยอกเนี่ยเป็นเป็นคุณแม่ของนายกเพราะฉะนั้นนายกคือหลานอ่านะคะแล้วก็คนสุดท้องกูมะอ่ากูมะถ้าใครสมัยก่อนได้รู้จักกูซัมซูอ่าหรือว่ากูกูอัมซอปัจจุบันเนี่ยอยู่ปัตตานีนี่คือเชื้อสายของลูกหลานของวังยะหริ่งนะคะแล้วก็พอมาปัจจุบันเนี่ยคนที่อยู่อาศัยก็คือลูกๆของโตกูพระอ่าภาพโน้นอ่าก็คือภรรยาโตกูพระก็คือคุณยายสวัสดิ์พิพิธภักดีนะคะอายุปัจจุบันร้อยสองปียังมีชีวิตอยู่นะคะอ่าร้อยสองปีชาวบ้านจะติดเรียกว่าคุณยายอ่าคุณยายสวัสดิ์พิพิธภักดีนะคะก็ลูกของคุณยายอ่าอ่านะคะทั้งหมดลูกของโตกูพระจะมีด้วยกันหกคนเดี๋ยวเราดูตามรูปนะคะคนที่หนึ่งชื่อว่ากูแวนะคะคนที่สองกูฮามิอ่าคุณฮามิเนี่ยลูกสาวของท่านที่เราดูในจานเนี่ยในรูปที่เป็นรูปจานทองเหลืองเนี่ยอ่าก็คือตวนกูอานิสเป็นรายอกลาแตประเทศมาเลเซียอ่านะคะเรายังมีความสัมพันธ์กับประเทศมาเลเซียเพราะว่าลูกหลานของเราเป็นเจ้าเมืองนะคะเป็นรายอกลาแตนะคะตรงนั้นแล้วก็คนที่สามลูกของตกูพระเนี่ยก็คืออ่า ครูดิ้งคุณไวโรจน์พิพิธภักดีอดีตสสคนที่สี่ครูซาผ้าคลุมแดงนะคะคุณวรภาสมุทรโคจรบ้านจะอยู่ข้างหน้าเนี่ย อ่าแล้วก็คนที่ห้า
อ๋อสมุดโคจร
ก็คือคุณหญิงวุจิราอ่าหรือว่าครูจิที่เรานั่งดูท่านข้างล่างตะเกียอ่าแล้วก็สามีท่านก็อดีตแม่ทัพภาคที่สี่พลเอกณรงค์นะคะอ่ะตะกี้หนูถามว่ามัสยาใช่ไหมลูกมัสยาก็คือคนนี้แหละอ่าเสื้อสีเขียวนะลูก
อืม อ๋อ
อ่ามาจากคุณหญิงวุจิราเพราะอะไรรู้ไหมคะคนที่แต่งบทประพันธ์เรื่องนี้ก็คือพนมเทียนเป็นคนปัตตานีเป็นคนสายบุรีท่านมาเที่ยวมาเยี่ยมเพื่อนท่านก็คือโตคุพระพ่อของคุณหญิงอ่าโตคุพระนะคะท่านก็เห็นคุณหญิงสมัยนั้น
อืม อืม อ๋อ
อ่าคุณหญิงสมัยนั้นนางเอกในเรื่องเป็นยังไงลูกซนไหม โซนชอบปีนต้นไม้ก็คือคุณหญิงนี่แหละปีนต้นมะเฟืองต้นนั้นพนมเทียนมาเห็นก็เลยเอามาสร้างเป็นละครพอมีละครเรื่องนี้ก็จะมีมัสยานะคะ
โซน อืม
แล้วก็คนที่หกอ่า คนที่หกก็คือคุณวัฒนาวิไลหรือว่ากูยะอ่าภรรยาคุณทวีศักดิ์เจ้าของเด็กซินและคุณย่านี่แหละค่ะที่เป็นคนแบบช่วยดูแลในเรื่องค่าใช้จ่ายทุกอย่างในวังนะคะตรงนั้นอ่าอ่านะคะเสร็จทีนี้มีวัฒนธรรมประเพณีที่ยังคงสืบทอดกันอยู่อ่าตะกี้ถ้ากะนาชี้รูป รูปต่างๆเนี่ยกะนาจะใช้นิ้วอะไรชี้ นิ้วอะไรชี้ลูก นิ้วโป้งและน้องๆทราบไหมคะว่าทำไมต้องใช้นิ้วโป้ง อ่าถ้าบ้านเราชอบใช้แบบนี้บางทีกะนาก็ลืมตัวชี้แบบนี้เหมือนกันนะคะจริงๆแล้วอ่ะของลูกหลานในวังจะใช้นิ้วโป้งเป็นการชี้ที่สุภาพมีมารยาทถ้าแบบนี้เหมือนกับการจิกใช้อ่าจิกใช้เธอไปหยิบนู่นหยิบนี่แต่ก็มีบ้างบางครั้งที่ลืมตัวนะคะอ่าก็คือเราก็ได้รับวัฒนธรรมจากราโจกลาแตเพราะว่าเราต้องสอนลูกหลานเราเวลาเราไปเข้าเฝ้าไปงาดะราโจนะคะมาเลเซียก็จะมีสองแบบคือแบบนี้กับแบบนี้แต่ของวังยะหริ่งกับของราจอกลาแตที่เราเห็นคือแบบนี้นะคะไม่ว่าจะชี้อะไรก็ตามนะคะคือแบบนี้นอกเหนือจากนั้นในเรื่องของการใช้ภาษาภาษามาลายูท้องถิ่นที่เราใช้พูดจานอกเหนือจากภาษาไทยเนี่ยอ่าอย่างเช่นคำว่ากิน
อืม
ภาษามาลายูพูดว่าไงคะลูก มาแกหรือว่ามากันใช่ไหมคะแต่ของลูกหลานเจ้าเมืองเนี่ยอ่านะคะเราจะใช้คำว่าซาตับ อ่าซาตับอ่านะคะซาตับอ่าคำว่าอาบน้ำแล้วลูกอาบน้ำ
สตับ ตับ
มานีที่นี่จะใช้คำว่าซีเย
ซีเย
ซีเยอ่าซีเยซีเยเกแบบตุล่าอ่านะคะซีเยอ่าแล้วก็คำว่า
อ๋อเหมือนซีเยเออ
ท่านหรือว่าเธอถ้าบ้านเราเราใช้แทนอะไร คะ
Due.
ตูเวเดโมหรือว่าอีกคำหนึ่ง ยอยักษ์เอาอ่าง
ดี
โยโยอายอตุยอตุอ่าที่นี่เราใช้คำว่าญอ
โย ยอ
ญออ่านะคะญอแต่ไม่ใช่มะพร้าวนะลูก
ยอ ยอ
ญอนะคะ
ยอ
อ่าญออ่ะสมมุติยีสามโมญอมาริซาตะนาซิอ่ะประโยคยาวๆหน่อยน้องๆลองแปล
กีสาโมยอกิสปะนาสิ
ยีสามโมญอมาริซาตะนาซิ อ่าภาษาไทย
ไปเชิญท่าน
ไปเรียกอ่าหรือว่าเชิญ
เชิญท่านมา
ท่าน
มาทานข้าว
ให้มา ทานอ่ากินข้าวหรือว่าทานข้าวนะคะแล้วก็คำว่ากูเนี่ยคำว่ากูเนี่ยเวลาเราเรียนหรือว่าพ่อแม่เราก็ตามอ่ะถ้าเวลาโอเคละเวลารับหลังอ่ะน้องๆกับอาจจะคุยกับเพื่อนๆเพราะว่าสนิทกันถ้าคุณครูพ่อแม่สอนให้พูดไหมคำว่ากูหรือเออแต่แปลกนะคะภาษาของในนี้กูอ่ะเป็นคำที่สุภาพมีความหมายจะมีสองความหมายถ้ามีคำนำหน้ากูนำหน้าชื่ออันนั้นคือเป็นบ่งบอกว่าเป็นลูกหลานเจ้าเมืองอาจจะเป็นวังอื่นก็ได้นะคะอย่างเช่นกูฟาคิดอ่ะสมมุติลูกของครูสุสุสุรานีนะคะอยู่สลับกับนี
ทานข้าว สุนรานี เดี๋ยว
สุรานีอ่ะกูฟาคิดอ่ะแสดงว่าเขาต้องเป็นอะไรคะมีกูนำหน้าเป็นลูกหลานอะไรคะลูกหลานเจ้าหรือว่าลูกหลานราโจนะคะแล้วก็กูอีกความหมายหนึ่งก็คือคำอ่าสมมุติลูกหลานนี้นี่เรียกกะนากะนาก็จะถามเขาเรียกว่านา กะนาก็ว่ากูอ่าความหมายคือค่ะครับเพคะเพคะพยะค่ะ
อ๋อ
อ่านี่ก็คือความหมายหนึ่งนะคะ
อื ม
ในในเรื่องของประเพณีอ่าวันก่อนที่เขาเข้าสุนัตที่เขาแห่ช้างถ้าถ้าเราอยู่ในยะหริ่งเนี่ยเราเราเห็นไหมคะว่าเขาแต่งด้วยชุดสีอะไร
คำขาน สีเหลือง
สีเหลืองบ่งบอกถึงอะไรคะเป็นลูกหลานอะไรคะลูกหลานเจ้านะคะนอกเหนือจากนั้นก็จะมีการแห่บูหงาซีเระอ่าเคยเคยเห็นเคยได้ยินเนาะบูหงาซีเระตามลำดับชั้นของมันจะมีสี่ชั้นด้วยกันบูหงาซีเระสิบชั้นไอ้เก้าชั้นก็คือลูกหลานของพระมหากษัตริย์บูหงาซีเระเจ็ดชั้นลูกหลานเจ้าเมืองบูหงาซีเระห้าชั้นชาวบ้านที่มีฐานะรวยบูหงาซีเระสามชั้นก็คือคนธรรมดาชาวบ้านขืองในวังใช้เจ็ดชั้นนะคะ
อืม อื ม อืม อ ม ในวังใช้เจ็ดชั้น
แต่ถ้าเป็นในอดีตเนี่ยเขาจะใช้ทั้งแห่ด้วยแต่ว่าณปัจจุบันมันหนักนะคะมันหนักก็คือเราจะตั้งประดับไว้เวลามีงานพิธีต่างๆของลูกหลานแต่เราจะใช้แห่เดินขบวนนั้นแค่สามนะคะแค่สาม
แค่สามชั้น
นั่นก็คือที่มาที่ไปนะคะตรงนั้นแล้วก็อ่าอย่างการเข้าสู่หนัดสมัยก่อนอ่ะอย่างที่บอกก็คือต้องแห่ช้างจากกูเซะมานี่เพราะว่าเจ้าเมืองยะหริ่งกูโบอยู่ตรงไหนลูกคนแรกกูโบอยู่ที่กูเซะนะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือแค่รอบๆเมืองนะคะอ่าว่าทำไมอ่าแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยชาวบ้านธรรมดาเขาก็สามารถขี่ช้างได้อ่าก็คือสมัยก่อนนั้นเหมือนกับว่าเจ้าเมืองเท่านั้นที่ต้องสามารถที่ต้องขี่ช้างได้นะคะตรงนั้นอ่าเราอ่าแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะคะที่กนาบอกตะกี้กี่กี่ปีนะคะที่เราต้องส่งเครื่องราชบรรณาการต้นไม้ทองแล้วก็ต้นไม้เงินกี่ปีลูก สามปีนะคะ เก่งมาก สามปีนะคะ สามปีต่อหนึ่งครั้งนะคะ ตรงนั้น แล้วก็นอกเหนือจากนั้นรองแงง รองแงงนะคะ ก็เกิดขึ้นที่นี่เหมือนกัน
อืม
เกิดขึ้นในเวลาไหน
อืม
แต่ว่ารองแงงสมัยก่อนเป็นรองแงงแบบการเต้นแบบไม่ได้ไม่ได้ดัดแปลงเหมือนปัจจุบันนะคะอ่ะเกิดขึ้นเมื่อยามที่คนงานในบ้านหรือว่าข้าทาสบริวารในสมัยนั้นเหนื่อยจากการทำงาน ก็อยากก็ก็ไปพูดกับโตกู้โตกู้โตกู้ย่อเนาะเนาะมีการแสดงอ่ะโตกู้จอก็บอกอ่ะเธอฝ่ายผู้หญิงเธอไปคิดมา
อืม
เอาฝ่ายผู้ชายเธอก็ไปคิดมา ก็ออกมาเป็นรองแงงฝ่ายผู้หญิง ส่วนอ่ะศิละก็ออกมาเป็นฝ่ายผู้ชาย เนี่ยภาพที่ราโจนะคะ แล้วก็ญาติพี่น้องเนี่ยอ่าราโจโตโตอุยอเจ้าเมืองเรานิโวจะนั่งอยู่ข้างล่างศาลาที่ที่มีที่เราเห็นสร้างขึ้นมาใหม่นะคะ ตรงนั้นก็นักแสดงก็จะมีการแสดงกันนะคะ ตรงนั้นอ่ะเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยอ่าในในอำเภอยะหริ่งเราเนี่ยยังมีสิ่งที่ควรรักษาสิ่งที่มีค่าก็คือที่เป็นแหล่งประวัติศาสตร์ก็คือวังยะหริ่งแห่งนี้อ่านะคะ เพราะฉะนั้นกะนาก็อยากให้น้องๆอ่าก็ดีใจนะคะที่ได้เข้ามาศึกษา จากที่เราได้สอบถามวังทั้งเจ็ดนะคะ วังยะหริ่งที่มีสภาพสมบูรณ์ที่สุดก็อะไรลูกหลานเขาอยู่อาศัยลูกลูกหลานอยู่อาศัยนะคะ เปรียบเสมือนบ้านหลังหนึ่งถ้ามีการอยู่อาศัย มันก็จะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ พอเกิดการสึกหรอเสียอ่ะลูกหลานก็ซ่อมแซมตรงนั้นนะคะ เราภูมิใจไหมคะที่อยู่ในอำเภอยะหริ่งภูมิใจไหมลูกอ่าภูมิใจนะคะที่เรามีสิ่งของมีค่าก็คืออ่าเป็นของประวัติศาสตร์ตรงนั้นนะคะ เอาละทีนี้ก่อนที่กะนาจะให้ชมตรงนี้กะนาอยากจะถามสนทนาหลังบทเรียนว่าวันนี้น้องๆได้รับอะไรบ้างที่ฟังจากกะนาวังแห่งนี้กี่ปีแล้วลูก
หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปี
หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดลูกอ่าอันนั้นคือไม่นานและปีหน้าปีหน้าอ่าเนี่ยอีกอีกไม่กี่เดือนแล้วก็จะเป็นร้อยยี่สิบแปดอ่าใกล้เคียงนะคะ
เพิ่มให้ปีหนึ่ง <laughs> ร้อยยี่สิบเจ็ด
อ่าสถาปัตยกรรมมีกี่สไตล์ลูกวังมีสามสไตล์สไตล์อะไรบ้างคะอินโดยุโรปมาลายูนะคะแล้วก็ความสำคัญของวังยะหริ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดหัวเมืองอ่ะเดี๋ยวกะนาจะให้บอกวังทั้งเจ็ดที่อยู่ในสามจังหวัดอย่างจังหวัดปัตตานีเริ่มมีวังอะไรบ้างคะวังยะหริ่งวังหนองจิกสายบุรีแล้วก็อยู่ในเมืองจาบังตีโกหรือว่าปัตตานีนะคะอ่ะจังหวัดยะลาจังหวัดยะลามีสองวังณปัจจุบันวังรามันแล้วก็ยายาโลนะคะยาโลอืมไม่เสียชื่อที่เป็นคนในยะหริ่งอ่าช่วยกันตอบนะคะช่วยกันตอบอ่าแล้วก็อีกหนึ่งหัวเมืองหนึ่งวังณปัจจุบันจังหวัดนราธิวาส ระ ระอะไรลูก
ระ ระแงะ
แหมเพิ่งชมเองตะกี้
<laughs> ลืมแล้ว
ระอะไรลูก แงะ ระอะไรคะ
อืม ระแงะ
ระแงะนะคะ ระแงะทั้งหมดเจ็ดหัวเมืองนะคะ ตรงนั้นเจ็ดหัวเมืองนะคะ อ่า ทีนี้มีอะไร มีใครสงสัยอะไรบ้างไหมลูก สงสัยไหมคะ ไม่มีแล้วหรอ ก็สามารถกลับไปบอก พ่อแม่ได้นะคะว่าเออ
อืม
เรามาที่นี่เราได้รับความรู้ตรงนั้นนะคะ เราได้รู้ว่าเออในอำเภอยะหริ่งของเรานะคะ นอกเหนือจากวัง นอกเหนือจากทะเลก็ยังมีอาหารที่อร่อยด้วยขึ้นชื่อในอำเภอยะหริ่งเรา ถึงแม้กะนาไม่ใช่คนในนี้ แต่กะนาก็ภูมิใจที่อยู่ในนี้นะคะ เพราะว่าได้ดูสิ่งของมีค่า เดี๋ยวนี้คนต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นทั้งยุโรปล่าสุดนี้จะมีทางอาหรับนะคะ ที่เพิ่งมานะคะ อาหรับนะคะ
อืม
แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วก็มีมาจากรัฐฮาวายประเทศอเมริกานะคะ ก็มาเที่ยวชมวังเหมือนกัน
อืม
เขาอยากมาดู ความเขาเรียกอะไรความสวยงามของประวัติศาสตร์นะคะ ก็อยู่ที่วังยะหริ่งแห่งนี้นะคะ อ่าโอเคนะคะอ้าวน้องๆลุกขึ้นลุกลุกขึ้น แต่ว่าห้ามส่งเสียงดังนะคะ แต่ที่น้องๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าคุณหญิง คุณคุณหญิงรุจิรานางเอกมัสยาในอดีตอ่าอยู่ข้างล่างตรงต้นมะเฟืองตะเกียอ่ะทีนี้ลูกลูกเดินไปดูแต่ดูได้เฉพาะเขตที่กั้นอ่าก็คือสวนหย่อมสไตล์อะไรคะ
อืม
สวนหย่อมสไตล์อะไรลูก
ยุโรป
ยุโรปนะคะ กระจกสามสีอ่ายุโรปบันไดแล้วก็ข้างบนอ่ะที่ที่กะนาบอกว่าเป็นของต้นยางนาอ่ะลูกเห็นไหมดอกสามแฉกที่อยู่บนแผ่นไม้โค้งๆอ่ะ อ่านะคะ แล้วก็ช่องลมก็จะเป็นลายของคลื่นน้ำทะเล อ่า
อืม ขออนุญาตอ่านนะ
อ่าค่ะ
นะคะกันนะเพราะว่ากลัวลืม
เอา อ๋อได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยว <laughs> จะไปบอกเด็กต่อ
อ๋อตาม